โง่ไปเบิดสุอย่างนั่นล่ะบ่มีอย่างดีจักอย่างในสายตาแล้วล่ะ มันก็เป็นธรรมดาแนวคนเบิดใจ ต้องเจ็บก็พอสิฮู้แล้วล่ะ แต่ว่ายังทำใจบ่ได้ คนที่เคยบอกหักหลายให้เฮากลายเป็นหมา คันว่าบ่ฮักจริง ลูกผู้หญิงบ่ให้ นี่ให้ทั้งกายเสียทั้งใจ ยังบ่พอ เห็นไหม ก็ทิมเก่าบ่คิดว่าเขาสิเจ็บแน่บ่ ลูกมีแม่ มีพ่อ คือกัน เบิดหักกะทิมซ้ำบ่ คนบ่พอนี่ล่ะเพิ่นว่า ได้แล้วมันบ่รักษาทิมปานมาเบิดท่าต่อใจ เจ็บคักเจ็บแน่แท้เด้ ใจมันเพ คือจังสิตายแต่คนสิไปเขาคิดง่ายๆว่าเสียควายงง เจ็บก็พอสิหูแก่ใจ น้ำตาไหลไปบอกใจมันว่า มันผิดที่เฮานี่ล่ะที่ไปหาคนสัว คันว่าบ่ฮักจริง ลูกผู้หญิงบ่ให้ นี่ให้ทั้งกายเสียทั้งใจ ยังบ่พอ เห็นไหม กะทิมเก่าบ่คิดว่าเขาสิเจ็บแน่บ่ ลูกมีแม่ มีพ่อ คือกัน เบิดหักกะทิมซ้ำบ่ คนบ่พอนี่ล่ะเพิ่นว่า ไอ้แล้วมันบ่รักษา ทิมปานมาเบิดท่าต่อใจ เจ็บคักเจ็บแน่แท้เด้ ใจมันเพ คือจังสิตายแต่คนสิไปเขาคิดง่ายๆว่าเสียควายโง่แต่คนสิไปเขาคิดง่ายๆว่าเสียควายโง่หากเขาเบิดใจ รางวัลที่ได้ เขาก็แค่ควายโง่ สวัสดีค่ะ
นี่คือลูกศรดาริกา
สวัสดีค่ะ
แถวบ้านมีไหมตรงที่ตรงที่มีป่ายางป่าอะไรมีไหม
มีค่ะมี
มีไหม
เดี๋ยวเอาไปปล่อยสักวันนะ <laughs> เราเล่นค่ะ
ลูกศรบ้านอยู่ที่ไหน
อ่าเป็นคนจังหวัดอุดรค่ะอยู่ในตัวอำเภอบ้านดุงค่ะ
บ้านดุง
ใช่ค่ะ
ถ้าใครเคยไปไหว้ หลวงปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
นะครับก็จะต้องผ่านบ้านดุงก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าเขตเข้าไป
หลวงปู่มั่นนะ
ไม่ใช่
หลวงปู่ศรีสุโธ
พญานาคไง
ตโนดไม่ใช่ไหม
ชะโนดชะโนดค่ะ
ชะโนดชะโนดบ้านดุงจะถึงก่อนคำชะโนดแล้วก็เป็นแม่น้ำโขงแล้วก็ลาว
คุณเนี่ยแสนรู้จริงๆ
หมาครับหมาแล้วครับอันนี้ครับผม
รู้หมดจริงๆนะคุณนี่
น้องลูกศรมาเป็นแล้วมาเป็นศิลปินได้ไงครับ
จาก Facebook นะคะจากโซเชียลนะคะ เห็นพี่เขาอ่ะต้องการนักร้องในค่ายเขาจะทำค่ายเล็ก ๆ ของเขาละค่ะ
พี่เขาคือพี่
พี่ตาลผู้จัดการวงเฟมค่ะ แล้วก็พี่เก่งวงเฟมค่ะ
มาด้วยมาด้วยมาเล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 ยพี่ตัน
พี่ตา
มาเลยมาเลยเนื่องจากว่าท่านผู้ชมรายการของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้ที่อยากจะเป็นอาชีพนักร้องก็มาร้องประกวด อยากให้น้องลูกศรเนี่ยเขาเล่าคุณไปเห็นข้อความพี่เขาพิมพ์ไว้ว่าพิมพ์ว่าอะไร
ต้องการรับนักร้องศิลปินเข้ามาอยู่ในสังกัด
เดี๋ยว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 ขอพิมพ์ข้อความนี้ใน Facebook พี่ว่าเผื่อมีแบบนี้มา
พี่น้องจะทำศิลปินเหรอ
อยากทำศิลปินแต่ไม่รู้ศิลปินจะให้เราทำเปล่า
ลิบรี
ยังไงก็อย่าลืมริบหรี่แล้วกันมีโอกาสอยู่
แล้วคุณไปโพสต์ไว้แล้วน้องเข้ามาทักไว้ไง
ใช่ค่ะก็น้องทักมาว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมาร่วมพอฟังดูแล้วแล้วดูจากบุคลิกเขาแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคเราก็เลยอ่า ทำเพลงให้หนึ่งซิงเกิลปรากฏว่าตอนนี้ก็กระแสดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือเรามีบริษัทอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะเปิดเป็นค่ายเล็กๆค่ะซึ่งก็มีพี่เอ๊ะต้นไม้มิวสิกนะคะเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะใช่
เอ๊ะต้นไม้มิวสิกก็เริ่มต้นได้ดีเพราะแต่ละคนก็เริ่มมีกระแสมา
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างลูกศรนี่พอออกเพลงนี้ไปแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้สองเดือนก็สิบหกล้านวิวแล้วค่ะ
สิบหกล้านวิว
น้องครับในฐานะของนักร้องใหม่มีอะไรอยากจะขอบคุณค่ายบ้างไหมครับ
ก็ขอบพระคุณนะคะที่ให้โอกาสหนูได้มาอยู่ในจุดๆนี้นะคะไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยแต่ว่าก็มาได้ถึงตอนนี้ก็สุดๆแล้วขอบคุณมากนะคะ
แล้วไม่ทราบว่ามีอะไรอยากจะแนะนำผู้ เข้าประกวดของเราไหมคะ เพราะว่าวันนี้แต่ละคนก็อยากจะเป็นศิลปินกันทั้งนั้นเลย
ก็สู้ๆนะคะ ตามความฝันของตัวเองให้เจอนะคะ ทุกคนเสียงดีหมดแหละ อยู่ที่ว่าตัวเองจะค้นหาความฝันของตัวเองได้แค่ไหนค่ะ
นี่ทางเจ้าของบริษัทดีกว่าแนะนำว่าคนที่จะมาเป็นนักร้องอ่ะน่าจะปฏิบัติ
ตอนนี้เหรอคะก็น้องๆที่เป็นศิลปินอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจริง ๆเขาก็มีความฝันของเขาอยู่แล้ว แค่เข้ามาแล้วตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ ฝึกฝนอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ง่าย